เพื่อนพามาดู ข้าวหมักจุลินทรีย์เพื่อนๆนะ อันนี้จุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มานะครับเพื่อนหลังจากที่ผมไปอบรมตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้วันศุกร์นะ พุธพฤหัสศุกร์ พุธพฤหัสศุกร์สามวันเองเพื่อนนะ มันขึ้นราเขียวแล้วเพื่อนนะ นี่ราไลราไตรโคเดอร์มานี่เราเพาะเชื้อเองได้เพื่อนนะโดยที่ใช้ข้าวข้าวสวยเนาะ เนี่ย เรา สามารถที่จะไปผสมน้ำได้แล้วก็ลด ราดในโคนต้นไม้เพื่อนนะ บำรุงดินด้วยเพื่อนนะเนี่ยนะ กำจัดเชื้อราในโรคพืชเพื่อนเนี่ยนะเนี่ย รากเน่าโคนเน่าเพื่อนเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ดูดิ
มันของงามมันเสีย
เขียวแล้วถ้าถ้าสิบห้าวันจะเขียวกว่านี้เพื่อนๆนะอันนี้แค่สามวันเพื่อนๆนะเนี่ยนะ
มันคือเน่าก่อน
อย่าอย่าตากแดดเวลาเราทำเชื้อแล้วอย่าตากแดดเราก็อยู่ในอุณหภูมิที่มันถ่ายเทได้เพื่อนๆนะเนี่ยนะ ดูดิ เห็นไหมล่ะเพื่อนๆขึ้นราแล้ว มีหัวเชื้ออย่างเดียวเราก็ขยายไปอย่างนี้ได้เราก็ใช้ได้ตลอดต่อเนื่องเลยไม่ต้องเราไม่ต้องไปซื้อหัวเชื้อใหม่เลยเพื่อนๆนะเราหัวเชื้อเนี่ยไปแช่ในช่องตู้เย็นก็ได้แต่ไม่ใช่ช่องฟิตนะช่องธรรมดานี่แหละ เนี่ยเหมือนเราเราก็ขยายต่อไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะเห็นไหม ไปดูเอ่อย้อนอืมนี่แหละ คลิปก่อนอันนี้ผมก็ทำการอบรมไปแล้วนะเขาก็มีบรรยายอยู่ว่า ในการดูแลในการที่รักษา เชื้อราที่ทำไงแล้วการขยายทำยังไงเหมือนนะดูการใช้ข้าวสวยเพื่อนๆกำจัดเชื้อราในโรคพืชนะรากเน่าโคนเน่าเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับเพื่อนเพียงแค่สามวันก็เขียวแล้วเพื่อนนะสิบห้าวันก็จะใช้ได้พอดีเลย โอเคเพื่อนสวัสดีครับ